หวังว่าอาดัมกับเลคงจะหนีไปได้ไกลแล้ว ทีนี้เราจะต้องถ่วงเวลาพวกปีศาจไม่ให้ตามไป
แกเองสินะที่รู้ว่าใครครอบครองดวงตาปีศาจ เจ้าจะบอกมาดีๆหรือจะต้องให้ข้าถามกับดวงวิญญาณของเจ้าแทน
ฉันจะไม่บอกเจ้าหรอก ต่อให้ฉันจะสละดวงวิญญาณก็ตาม
งั้นก็เตรียมตัวบอกลาร่างกายของเจ้าซะ
ฉันจะไม่ยอมให้หรอกนะ ไอ้เจ้ากาโง่ ฮะ ใครน่ะ
ไม่ว่าเจ้าจะหนีไปไหน ข้ารู้ข้าเห็นตลอด รับโทสะของข้าไปซะ
ไม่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  ต้องหนีให้ไกลที่สุด บ้าเอ้ย เราจะหนีต่อไปแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องลุกขึ้นสู้ อีบ้าเอ้ย สู้ก็สู้วะ ต่อให้แกจะตามฉันไปไกลแค่ไหน จะนรกหรือสวรรค์ ฉันก็ไม่มีทางบอกแกหรอก ก็เข้ามาเลย อีกา ฉันจะสั่งสอนแกเอง
อวดดีจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ย ได้ งั้นวิญญาณของแกจะถูกส่งไปนรกเดี๋ยวนี้แหละ
ฉันน่ะไม่ได้แอหรอกนะเจ้านกนรก
ลูเซียน กลับมาซะ ข้าได้มันมาแล้ว
อันที่จริงนายท่านข้าได้มันมาแล้ว เป็นของฝากเจ้าเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ <laughs>
ป้าเอ้ยสวยแล้วไง พวกมันรู้ได้ไงเนี่ย ข้าต้องรีบไปช่วยอาดัมและเลแล้วไง ตามถึงที่สุดเลยเหรอแก เข้ามาเลย
แกจะมีพลังแค่ไหนกันเชียว
นั่นน่ะมีเหลือๆพอที่จะซัดหน้าแกได้เลยแหละ
งั้นแกเตรียมตัวเตรียมใจที่จะตายได้เลย
ที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่สิ เราจะมัวอึดอัดไม่ได้
ไป โลกัน
อันยังไม่จบนะเฟ้ย โดนซะ
เจ้านี่ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ย
รู้ถึงพลังของข้าได้ยังล่ะ เจ้ากาโง่ ฉันน่ะ ไม่ธรรมดาหรอกนะ
งั้นเจ้าทำสำเร็จแล้วล่ะ ตอนนี้ข้า กำลังโมโหสุดๆไปเลยนะ ฝีมือเจ้ายังอ่อนกว่าข้าด้วยซ้ำไป
ก็เข้ามาดิครับ
งั้นมาจบเรื่องราวพวกนี้กัน จะมีคนเล่าขานตำนานของเจ้าตอนที่เจ้าได้ตายไปแล้ว
ข้าจะไม่ยอมรับกับตำนานที่ไร้วิญญาณ
<laughs> เจ้านี่ตลกดีนะ มันยังไม่จบ <laughs> แกชนะฉันไม่ได้หรอก
ไป เข้ามาเลย อยู่ทำไมล่ะ เจ้าอีกากลัวข้าเหรอ ฮะ
เอ้ยเอ้ย พลังของข้า อย่าบอกนะว่า <laughs> เอ้ย พวกเจ้าชนะแล้วนะ ภารกิจของข้า ล้มเหลวเสีย
เจ้าเป็นอะไร ไม่เห็นจะปากดีเหมือนเมื่อกี้เลยนี่
รู้สึก เป็นอิสระเลย <laughs> หวังว่าครั้งหน้าจะได้สู้กันอีกกับเจ้านะ เพื่อนยาก ลาก่อน
เพื่อน งั้นเหรอ